ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือมีข่าวด่วนมาบอกนะครับ และอยากให้ทุกคนไปลงทะเบียนตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรม Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้หรือว่าดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของ Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta นะครับเนาะแต่ถ้าไม่ลงทะเบียนนะครับเนาะถ้าทุกคนไม่ลงทะเบียนวันนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้เล่นนะครับ ทุกคนเออก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คืออยากได้ในส่วนของ Free Fire Advance หรือว่าอยากเล่นในส่วนของ Free Fire Beta นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าต้องได้ลงทะเบียนก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วกันนะครับเนาะถ้าเราไม่ลงทะเบียนนะครับก็แสดงว่าเราจะไม่ได้เล่นนะครับทุกคนเออถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีวันละเป็นหมื่นเพชรนะครับเนาะเรียกได้ว่าใช้จ่ายอย่าง จี เอ็ม เลยนะครับและได้รู้ทุกอย่างนะครับเนาะเกี่ยวกับกิจกรรมล่วงหน้านะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือถ้าอยากได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องทำตามกติกานิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มดาวน์โหลดหรือว่าเข้าไปลงทะเบียนกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับก็ให้เราเปิด Google ขึ้นมาได้เลยนะครับเนาะ Google อยู่ไหนๆก็ได้นะครับเนาะในไม่ว่าจะเป็นในคอมหรือว่าในมือถือก็ได้นะครับให้เปิด Google ขึ้นมานะครับแต่ยกเว้น iOS นะครับเนาะ iOS ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับหรือว่าระบบ iPhone นะครับเนาะหรือว่าระบบ iOS ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเราเปิด Google ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเราก็พิมพ์ได้เลยนะครับคำว่า Free Fire Advance นะครับแต่ถ้าคนไหนพิมพ์ไม่เป็นนะครับเนาะหรือว่าไม่รู้นะครับเนาะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ Free Fire Advance นะครับเนาะหรือว่าพิมพ์เป็น Free Fire Beta ก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าอยากให้ชัวร์พิมพ์ตามพี่เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็พิมพ์คำว่า Free Fire Advance นะครับเนาะย้ำนะครับเนาะว่ามันมีของจริงของปลอมด้วยนะครับก็คือ Free Fire Advance นะครับเนาะของจริงจะอยู่อันดับแรกเสมอนะครับเนาะจะอยู่อันดับหนึ่งเสมอนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันดับหนึ่งจะเป็นของจริงเสมอนะครับเนาะก็จะเขียนคำว่า เอฟ เอฟ ขึ้นหน้านะครับเนาะแล้วก็ s หนึ่ง f f garena com นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและจะมีการ Garena ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วพิมพ์คำว่า Free Fire Advance นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็น Free Fire Advance ของจริงนะครับเนาะเพราะว่าในนี้นะครับเนาะมันมีเยอะมากๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีทั้งของจริงมีทั้งของปลอมนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเลื่อนดูให้นะครับเนาะว่ามันมีของจริงของปลอมยังไงนะครับเนาะเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับเนาะก็คือระบบ iOS หรือว่าพวก iPhone นะครับดาวน์โหลดไม่ได้นะครับเนาะโหลดได้เฉพาะ Android นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะของปลอมก็แอบคล้ายๆกันนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าไปโหลดแล้วกันนะครับของปลอมไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับแถมได้รหัสมาแบบว่ามั่วๆซั่วๆแถมมีไวรัสด้วยนะครับเนาะและจิ้มเข้ามาตัวแรกนะครับเนาะเราก็จะเห็นนะครับถ้าเป็นของจริงก็เป็นทางด้านของ Free Fire Advanced Server ตรงด้านบนนะครับเนาะเราก็มีให้ล็อกอิน Facebook กับ Google นะครับเนาะและนี่เลยนะครับสำคัญสุดๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนล็อกอินแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับเนาะว่าล็อกอินยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับเนาะก็คือเกมนะครับเนาะเขาก็บอกนะครับเนาะว่าสามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือน แปด นะครับเนาะหรือว่าเดือนแปดที่ สิบหก นะครับเนาะและสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ นะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นวันเปิดเซิร์ฟและปิดเซิร์ฟนะครับวันนี้เป็นวันที่ เก้า นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับเราค่อยสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเนาะถ้าเราไม่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเนาะเราจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับถ้าคนเต็มก่อนนะครับแต่ถ้าคนไม่เต็มก็โชคดีไปนะครับเราก็จะสามารถเล่นได้นะครับแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะครับเนาะลงทะเบียนไว้ดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่ายังไงเราก็ได้เล่นอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับทุกคน คนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็คือถ้าตั้งใจจริงๆนะครับลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าการลงทะเบียนนะครับเนาะไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพราะว่ามีสองอันให้เราลงทะเบียนนะครับหนึ่งเลยก็เป็นทางด้านของ Google นะครับเนาะสองเลยนะครับก็เป็นทางด้านของ Facebook นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรม Free Fire Advance นะครับเนาะนี่เลยนะครับวันนี้พี่ก็จะเลือกล็อกอินผ่าน Facebook นะครับก็ให้เราล็อกอินนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ Gmail จุดนี้นะครับใส่ Gmail อะไรก็ได้นะครับที่มีหนึ่ง Gmail นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับทุกคนของใครของมันนะครับเนาะในจุดนี้นะครับอย่าไปก๊อปกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับใส่ไปแล้วนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของ Free Fire Advance Server นะครับที่แบบว่า จะเปิดให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเปิดให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเนาะวันที่สิบหกนะครับเนาะและวันนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้เราสามารถหาโค้ดได้ก่อนนะครับทุกคนเออลงทะเบียนแล้วเราก็ได้โค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดเข้าเกมนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่า Free Fire Advance เป็น Free Fire ต้องได้ลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเราต้องได้หาโค้ดนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้เราได้โค้ดล่วงหน้าอย่าไปบอกใครแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะหรือว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถึงวันเข้ามาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับโค้ดไม่ได้หายไปไหนแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนลงทะเบียนล่วงหน้าก็มีข้อดีนะครับเราได้โค้ดก่อนเพื่อนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับก็หาได้ด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยววันข้างหน้านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนหาโค้ดแล้วกันนะครับว่าหาได้ยังไงให้ได้เยอะๆนะครับเนาะแล้วก็ไปแจกจ่ายให้เพื่อนได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถนะครับเนาะรับในส่วนของแบบว่า สิ่งของนะครับเนาะเข้าเซิร์ฟจริงได้เดี๋ยวพี่จะมาสอนแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเดี๋ยวก็จะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย